Mindset และสิ่งที่ควรรู้เวลาเล่น Franco สำหรับการเล่น Franco การตั้งค่าปรับแพนกล้องออกไป คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่ง เพื่อให้ได้เห็นวิสัยทัศน์ที่ไกลขึ้นในการ hook ของ Franco สไตล์การ hook ของ Franco การ hook ของ Franco เราบ่ควรล็อกเป้าไปทางด้านซ้ายมือ แต่ตรงกันข้ามเราควรล็อกเป้าไปทางด้านขวามือ เพื่อจะเฮ็ดให้โซ่มีปฏิกิริยาเป็นแม่เหล็กดูดกับตัวละคร สไตล์การ hook ด้วย flicker กรณี hook flicker กลับหลังเราบ่ควรปล่อยสกิล hook แล้วกด flicker ทันที เพราะถ้า hook บ่ถูกมันจะเฮ็ดให้เราเสีย flicker ควรให้มั่นใจว่า hook ติดกับเป้าหมายแล้วจึงกด flicker ตามหลัง รูปแบบ flicker สไตล์ที่หนึ่ง hook และ flicker กลับหลัง สไตล์ที่สอง hook flicker ไปหน้า แบบที่สาม hook และ flicker ไปทางข้าง วิธีการป่วน buff ต้นเกม การป่วน buff ฟ้าควรที่จะเลือกพื้นที่สีเขียว เพื่อเฮ็ดให้ buff ใช้เวลาในการเดินทางกลับไปกว่าจะรีเซ็ต ยกตัวอย่างเทคนิคต่างๆในสถานการณ์จริง วิธีที่หนึ่ง การ hook ออกมาจากพื้นที่ที่สายตาของศัตรูเบิ่งบ่เห็น วิธีที่สอง ใช้หมู่เป็นเหยื่อล่อ โดยที่เจ้าตัวก็บ่รู้ว่าตัวเองเป็นเหยื่อ วิธีที่สาม การปรับใช้ hook flicker ในสถานการณ์ต่างๆ ยกตัวอย่าง flicker รูปแบบที่หนึ่ง flicker กลับหลัง รูปแบบ flicker สไตล์ที่สอง hook ไปหน้า วิธีที่สี่ กรณีเราบ่มั่นใจ hook ให้ใช้ ulti ดีกว่า วิธีที่ห้า รู้เลือกเป้าหมายที่จะต้องล็อก และวิธีที่หก คาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรู
Pull the fucking trigger.
เทคนิคการเล่น Franco ก็จะประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์กับหมู่เพื่อนบ่น้อยก็หลาย ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Follow แล้วเจอกัน